ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทสบ่อที่จะจัดทริปวันที่ ยี่สิบสาม กุมภานะครับ
เวลา วันนี้
อ่า วันนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ สิบโมงครึ่ง
ด้วย
สิบเอ็ดโมงนะครับ สภาพบ่ออย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองคอยดู นะครับ ตกแล้วนะครับ โอ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับ ขยับสักทีสองที นี่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ แล้วครับ ไม่ใส่ตัวเบ็ดนะครับ สังเกตไซส์นะครับ นี่ตัวใหญ่พอสมควร ไม่ตีนะครับยังไม่ตี โยนนะครับ นิ่งๆแช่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 ไว้ ลองโยนแล้วครับ อ้าวนะต้องโชว์ตัวนะครับ เป็นปลาโลมา อ้าวนะฮะ โอ้โห กำลังเล่น นะฮะ เล็กใหญ่คละเคล้ากันนะฮะ นะฮะ น้ำวนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูต่อเนื่องไม่มีตัดต่อนะครับ นะครับ ตัดต่อยไปอีก ปกติเป็นเวลาให้อาหารจะเป็นช่วงนู้นนะฮะ เริ่ม สามโมงเย็น อันนี้ก็สิบโมงกว่า โอ้ใหญ่นะตัวนี้ อ่าใหญ่นะครับ ปลาเป็นพันๆตัวครับ โอเคครับ